ครับผมพี่หวังว่าน้องๆทุกคนเนี่ยตอนนี้คงจะอ่านโจทย์ข้อสองจบแล้วนะครับโจทย์ข้อสองเนี่ยคือเขากำลังจะพูดถึงการเหนี่ยวนำครับการเหนี่ยวนำที่เรากำลังจะพูดเนี่ยก็คือลักษณะเนี่ยอันนี้เนี่ยคือตัวนำนะครับตามที่โจทย์พูดพออันนี้เนี่ยวัตถุ A B C นี่มันเชื่อมติดกันนะครับเป็นตัวนำนะครับและเอาประจุบวกเข้ามาใกล้เอาประจุบวกเข้ามาใกล้นะครับโจทย์ถามว่าพอหลังจากที่เอามาเข้ามาใกล้เนี่ยประจุบน A บน B บน C เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประจุบวกครับประจุบวกมันจะเหนี่ยวนำประจุลบมาทางฝั่งนี้ นะครับประจุบวกเหนี่ยวนำฝั่งลบมาทางฝั่งนี้ และในทางกลับกันครับมันก็จะผลักประจุบวกนะครับของไอโลหะตัวนี้เนี่ยให้ไปอยู่ตรงกลาง ดังนั้นเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องก็คือเราก็ต้องตอบว่า ฝั่ง A จะกลายเป็นประจุลบแล้วก็ฝั่ง B เป็นประจุบวกนะครับและ C เป็นประจุลบครับผมเท่านั้นเองนะครับข้อนี้ถือว่ายังง่ายอยู่ครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจและทำได้นะครับ